อ๋ออ๋อ ว้าว อ๋อ อ๋อ โยโย อ๋อกูอะราชาแรปเปอร์คุยบ้านอยู่ที่
โย
Takhlongthom กูอะ Takhlongthom
ของผม
ไม่ได้อยู่พม่ากูอะบ้านอยู่ที่คลองถม
ผม
กูอะ Takhlongthom กูอะ Takhlongthom
โยโย่
ไม่ได้อยู่พม่าเพราะกูอะ Takhlongthom อ่ะแต่ถ้าฮอนด้า
โย่
ก็ต้องร้อยยี่สิบห้าคนในแก๊งกูมีกันร้อยห้าคน
ก็ต้องลอยสุภา ห้าคน
มึงจะโดนกูยิง อยู่ตรงข้ามถนน
มาดิ โย
ที่นี่ฝั่งพระนครไม่ได้อยู่พม่าอ่ะ
โยเปียวเปียว
ไม้กูคือดาบ ที่กูฟันพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย
มันคือไม้กูอ๋อ อ่ะ
เฮ้ย
และเมื่อสงคราม มีแต่ควันซาศัตรูมันพังเพราะโฟที่กูฟาด
สงคราม ปาด
นี่คือเสียงจากถนนไม่ได้สร้างภาพ บนไม้ยืนเหมือนราชาในศึกสงครามศัตรูตรงหน้าโดนบากูฉีก
อ๋อ โย
ก้าวมาจากศูนย์จนวันนี้กูยืนหนึ่งอ้อเสียงกูแรปเหมือน
เออเออ
ยังโอม
อย่าอม
เฮ้ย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 ไม่ใช่ยังโอมเฮ้ยใครดีวะเฮ้ยยังเจ
ไม่ใช่ เจ
อ้อ ตบเม็ดดูดชา
แปะ
โอ้เชี่ย หรือจะไดมอนด์
เออ
ดูดมาเฮ้ยไม่ใช่นั่นใค่รนะ
ไม่ใช
อ๋อ <coughs> กูจะบอกไว้ตรงนี้ แกงกูมีปืนมีลูกก้าวเว้ย
เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
กูยิงมึงตก ตกเรือ มึงโดนกูยิง
อ่า อ่า
ตายคา เรือ
โย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษทีกูยิงผิด เฮ้ย
เปี้ยว
ว่าพวกมันคงไม่รู้ที่กูรับอยู่นะมันโฟลแค่ไหน
โฟลจัด
โฟลกูคือดาบเอากูฟันพวกมึง มึงจะได้รู้นี่คือเทพราชาแห่งการแรป
เฮ้ย
โย่ อ้อ อ้อ กูแข่งกับข้าวต้มกุย
กุย
กูอ่ะ อ๋ออ๋อ เสงเคง